ค่ะ
อ่า
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีบ่าวแก่
ค่ะ
ับ
นนะครับ
บ่าวสารทิศแก่นนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดี
บ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ
FC แฟนช่องแฟนเพจทุกช่องทุกทีมงานทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ
อ่ะมื้อนี้
มีหยังคะมื้อนี้
มีพี่น้องตามหลายเนาะ FC ให้ตามหลายสาสาเหตุจากเอาขอนั่งสบายสบายหน่อยนึงนะ
จ้ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
สาเหตุที่ FC ตาม เพราะว่างวดที่แล้วแอดซื้อ4664เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ออกคลิปไปให้กับอ่า FC หลายๆช่องได้รับชมเนาะก็ได้ตัวเลข บอกว่า ถามว่าชอบตัวไหนเนาะมันเป็นเลขมักเลขชอบ พอดีมันตรงกับความฝันพอดีงวดว่าหัน
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
อ่า เขียนไปหกสี่แล้วก็สี่หกหนึ่งเขียนแค่นั้น
หกสี่สี่หกหนึ่ง
แมน แมนงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ที่จริงนี่ซื้อหลายตัวอยู่อ่ามีเจ็ดหาหลายที่สุดหาเจ็ดเพราะว่า
ค่ะ
ปูฤาษีอินดำเพิ่นทักว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
เลยถามเพิ่นว่าให้ซื้อตัวใดล่ะปู่เพิ่นบอกว่าซื้อเจ็ดห้า <laughs> มันก็เลยไปหนักก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าเลขมักส่วนตัวของเจ้าของนี่คือหกสี่สี่หก
อืม อืม
ก็ซื้อติดไว้
อืม
ได้จักใบคะ
ซื้อติดไว้ได้สามใบ
อ๋อ ได้ 3
อืม
อ่าได้
ใบ
ก็ยังโชคดีเนาะค่ะเนาะ
สามใบ แต่ถ้าถ้าผู้มุดดินนี่ จะถือทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
เข้าบนล่าง
ค่ะ
เพราะว่า อ่า ในในในช่วงนั้นฝันเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งที่เพิ่นมีอายุหกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ก็เลยเอาเลขมักเจ้าของนี่ไปใส่ก็คือสี่หกหนึ่งเขียนให้เพิ่นจังซี่
ก็เลยเป็นเลขชอบ
ถ้าพี่ อ่าถ้าพี่น้องเพิ่นไปตัดเล่นเพิ่นก็น่าจะถือทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
มันก็เลยอ่าแม่นสี่หกหนึ่งมันก็เลยเป็นที่มา
สี่หกหนึ่ง
เขียนให้เพิ่นแค่นั้นบ่ได้เขียนหลาย
ค่ะ แสดงว่า FC นี่ก็สิถืกหลายอยู่คันผู้ใดมักนำ
แม่น กะกะ กะถ้าผู้ใดซื้อนำก็อาจจะถูกเนาะผู้ใดมุดดินก็อาจจะได้อยู่
จ้ะ
แต่ว่าลอตเตอรี่นี่แอดมินบ่ได้ซื้อซื้อไว้แค่สี่หกสามใบ แล้วก็หกสี่ใบหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ
นอกนั้นเป็นเจ็ดห้ากับห้าเจ็ด
อืม
หลาย
อืม
อ่ะ เดี๋ยว
แต่ก็บ่ขาดทุนดอกได้สามใบ
เนาะค่ะ
อ่า ได้
อ่ะดีใจนำเด้อค่ะบ่าว
ได้
ดีใจ
ได้คืน
อีสานทิด
นำค่ะ
ทุนอยู่
แกนงวดนี้ขอ
เลขมักเนาะ
FC นำในเด้อจ้า
ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ เพราะว่ารอทีมงานอยู่
ค่ะ
เพราะว่าทีมงานเพิ่นก็บอกว่าจะเอาอ่าถ่ายคลิปให้ทางช่องเบิ่งคือกัน
ค่ะแม่นค่ะ
เนาะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดมินก็ได้ตามคือกัน
ก็เลย แม่นก็ก็นัดเพิ่นไว้
ค่ะ
อืม
อยู่นัดเพิ่นไว้อีกจักสองสามมื้อเนาะหลังหวยออก แต่ว่านี่เลยมาหลายมื้อแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อ่าปกติ
ก็บ่เป็นหยังก็คือว่าเลขมักนี่
ค่ะ
มันก็มีที่มาอยู่นั่นล่ะ
ที่มาค่ะ
อืม มันมีที่มา
ที่จริงมันเป็นมันมีตารางให้เบิ่งเนาะมีตารางที่
จ้ะ
อ๋อ
อ่าพระอาจารย์บ่แม่นพระอาจารย์หลวงปู่เพิ่นให้ไว้ก่อนเพิ่นจะมรณภาพเนาะตอนนี้เพิ่น
อืม
คล้ายๆกับมันจะเป็นสูตรของเพิ่นแต่เพิ่นมอบให้อั่นบ่าวอีสานทิดแก่นแม่นบ่ค่ะ
มรณภาพไปแล้ว แม่น แม่น แม่นคือสูตรเนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จ คือเพิ่น
ค่ะ
ตีตารางมาเรียบร้อยว่า ถ้าหวยออกวันนี้ อ่า วันจันทร์วันอังคารวันอีหยังจังซี่
มันจะมีตัวนี้
มันจะมีตัวนี้ตัวนี้
ตัวเด็ดตัวเด่นตัวนี้
แมน แล้วก็ไปจับเอา
ค่ะ
ถือทุกงวด
ค่ะ
แต่ว่ามันหลายตัว
บัดนี้ตามที่พระอาจารย์ให้มาตามสถิติ
ถ้าจับกันเบิด อ่ะ
มันเข้าจักงวด
เขาสู้งวด
คันถ้าเรา
ส่วนมากจะเข้าเป็นเลขวิ่งหรือเลข
เขาจับคู่นี่แหละ
จับคู่เลยบอก
จับคู่ได้จักคู่ค่ะ
มันหลายยี่สิบสี่คู่
โอ้
อ่าบ่ไหว แต่ว่ายี่สิบสี่คู่เนี่ยถูกทุกงวด
อืม
บางงวดกับบนล่าง
อืม
แบบงวดบางหันกับบนล่าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
สี่หนึ่งกับสี่หกนี่
ค่ะ
จับคู่เรียบร้อยเลย
แต่ว่าบัดนี้พ่ออั่นบ่าวอีสานทิดแก่นจับปุ๊บแล้วก็สิมาคัดคัดคู่พิเศษออกมา
แมน กสิมาคัดบัดนี้
ตัวที่มักบ่
ตัวตัวใดมัก หรือว่าคาดว่าเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
คาดว่า
อ่าคาดว่ามันน่าจะมาจังซี่ก็มาลงทุนหน่อยๆ
หรือว่าไอ้ยี่สิบสี่คู่น่ะมันจะเป็นตัวเลขที่ชนกันหรือเปล่าคะ
บ่ชนครับ
เหรอ
บ่ชน
จะแยก
อ๋อเหรอ
แยกเลย มันมันหลาย ถ้าแบบนั้นผู้ใดก็ให้ถือเพิ่นก็สิว่าเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
เออแต่แต่ว่าสูตรสูตรของเพิ่นมาจั่งซั้น
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ดวงว่าเราจะมาคัดถือบ่หรือคัดบ่ถือนั่นก็อยู่ที่ดวง แต่งวดบ่หันน่ะ มันคัดถือเพราะว่าฝัน
อืม ฝันพร้อม
ฝันเห็นผู้หญิงอายุ61ปีนี่ก็เลย
ตรงความฝัน
แม่นตรงกับความฝันแล้วก็เลยจับตัวเลข46นี่มาใส่
อ่ะมาฟังงวด
แม่น
อืม
นี้พี่น้องว่า
อ่างวดนี้ที่จริง
ให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้บ่ได้ฝันเด้องวดนี้บ่ได้ฝันคืองวดบ่หัน
อืม
ก็สิให้ตัวที่มักบ่
แต่ว่าแต่ว่าก็สิให้ตัวอ่าที่คัดออกมาจากมี14ตัวนี่
เลขชอบ ค่ะ
จะคัดให้พี่น้องแค่สองหางเนาะหรือจะเอาสาม
สองหาง เอาสองก็ได้เนาะ
เอาสองเนาะ
มันจังประหยัด
แล้วแต่สิให้จ้ะ แล้วแต่สิให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายตัว
เอาสองก็ได้ แ
อืมเอา
จ้า
ต่ว่าคันอยากให้สามนี่คือกันก็ได้
สองหาง อันเอาก็สั่นผิดถือแก้ว่ากันเด้อเพราะว่าอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามานี่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ตัวมีอันไหนมั่งอีกด้วยนี่
อืม
แมนเพราะฉะนั้นก็ต้องติดต่อบ่าวอีสานทิดแก่นโดยตรงค่ะ
เพิ่นอยากเบิ่ง เออก็ก็ค่อยค่อยถ้าพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา
ถ้าไฮไลท์ แอดมินถึกด่า
สิให้เบิ่งให้เพิ่นไปเลือกเอาเองก็ได้เพราะว่าแล้วแต่
แม่นค่ะ
ค่ะ
ดวงไผดวงมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่มื้อนี้งวดนี้อ่ะเอา
อ่ะจดตัวเลขค่ะ
เอาสามหางแค่นั้นเอา
สามหางสองตัว
ค่ะ
เขียนเลยค่ะ
สามตัว
อ่าสองตัวสามหาง
สองตัวสามหางสามชุด
แมน แมน
อ๋อ
ตัวใดแน่ค่ะ
น้อยๆแคนๆอยู่กัน
อ่าหลักๆเลยนะครับ
ครับ
งวดนี้สองมา
สอง
งวดนี้เด่นสอง
สายวิ่งสายหลุดให้วิ่งสองเลยแม่นบ่
แมนสายวิ่งสายลูดวิ่งสองเลย
ครับฮะ
นะ
วิ่งสองบนล่างเลยบ่ค่ะ
แมน
อ่าสำหรับงวดนี้นะคะ
จับคู่
จับคู่ห้าสองหกสอง
ห้าสอง
ห้าสองหก
ห้า
อ่าเขียนเลย
52 62
สอง
เดี๋ยวจะได้ถือโชว์ให้เบิ้ง
หก สอง
ทุกช่องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสองหกสองอันนี้เป็นความมักเด้อเดี๋ยวพี่น้องสิว่าแอดมินมาออกเลขเองบ่แม่นเด้ก็
ค่ะ
เพิ่นถามเนาะเพิ่นอยากฮู้ก็เฮ็ดให้เบิ่ง
ห้าสอง
จ้ะ
ผิดถือก็อย่าว่ากันนะครับ
หกสอง
อย่าว่ากัน
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ค่ะ
อ่าบ่มีนโยบายว่าไปชักนำให้เล่นการพนันนะ
อีกคู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับก็ใส่วิจารณญาณในการการรับชมนะครับทั้งช่องก็
กัน
ค่ะ
นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
จ้ะ
ตัวกัน
อีกชุดหนึ่งครับ
ตัวกันหกสาม
หกสาม
หกสาม
ห้าสองหกสองหกสาม
แม่นครับ อ่ะให้เพิ่นเขียนก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
ถ้าเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิว่า โอ้โดนแท้สิว่า
เอาชุดเน้นๆวงกลม
กำลังเขียนกำลังเขียนเด้ออีกที
เน้นๆที่สุด
เน้น
หกสอง
หกสอง
วงกลมเลยค่ะ วงกลมเลยนะคะ
มาหกสอง
หกสองมากหลายหกสอง
ครับโอ้ปากกาบ่ออก
ปากกาก็บ่ค่อยติดเด้อนะคะเขียนตัวเลข
ปากกา ปากกาแอดมินกับเบิดอะ
แต่ละมือ
<laughs> ส่งมาคาปากกามาให้แอดมินหน่อยเด้อติ
หมดแม่สุอันเลยบอกค่ะนะ
อ่ะ
เบิด
เห็นบ่เห็นสู่ช่องบ่
นี่เนาะค่ะเนาะ
เห็นอยู่จ้า
เห็นสู่กล้องบ่
เห็นจ้าเห็นเห็น
เห็นค่ะ
เอาเนาะ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางที่บอกแกนเพิ่นว่าได้มาจากสูตรพระอาจารย์ แม่นบ่ครับ ก็เลยมาวิเคราะห์ได้
แมนเป็นของของหลวงปู่ซึ่งตอนนี้หลวงปู่มรณภาพไปหลายปีแล้ว
มาวิเคราะห์จับให้ อืมปูบ่ครับ อืม
เพิ่นให้มาแต่หลายปีแล้ว
เพิ่นฝากไว้แนวทางไว้ให้แต่เพิ่นมรณภาพไปแล้ว
แมน มรณภาพไปแล้ว
งวดที่ผ่านมาเขาบนล่าง
เขาบนล่าง
4146
แมนเขาบนล่างนี่หลายงวดแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะสำหรับแนวทางงวดวันที่ 16 สิงหานะครับ เพิ่นก็ให้สามชุดนะครับบ่ต้องกลับบ่ครับเพื่อให้กลับอยู่ครับ
คันเพิ่นว่าได้ก็ซื้อเลขบ่กลับมันตับแตก
อ๋อ ต้องให้ไปกลับเด้
จ้า
ก็ต้องกลับไว้นำแน่บนล่างพร้อม
อครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวนะครับ
เออกันไว้
จะมี 5262 ตัวกัน 63 นะครับ
อ่ะเห็นบ่กล้องทางนี้
อ่า เห็นค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครบทุกกล้องไหม
อ่ะ ขอบคุณบ่าวอีสานทิพย์แก่นนะคะ
อ่ะอย่าโชว์นาน ตัวเลขบ่หลายดอกเพิ่นจำได้อยู่ดอกมีแค่นี้
โชว์นานไม่ได้โชว์นานไม่
อ่ะ อ่ะ
สายวิ่งสายรูดถ้าวิ่งรูด
ได้ค่ะพี่น้อง
เนี่ย
สองนะครับเนาะ
ครับ
นะขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
อ่าโชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
จ้าเป็นแนวทางนะคะ
แอดมินกับบ่แม่นว่าเป็นอาจารย์ให้เลขเด้คือเป็น
ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ
อ่ามี มีหม่องได้มาก็เลยมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งแค่นั้น
ค่ะ
เพื่อโชคดีไปน้ำกันเนาะครับเนาะ
นะครับ ผิดถูก เพื่อสุขเพื่อมีโชคมีลาภ
ขอเบอร์บ่าวอีสานทิพย์แก่นหน่อยค่ะ
อ๋อ
เบาเลยค่ะพี่
เบอร์บ่
ค่ะ
เบอร์
บ่สะดวกรับปานใดเด้เบอร์ไหมเพราะว่า
อ๋อ ID ไหม
เฮาเฮ็ดงานหลายอย่างเนาะ
ID ไลน์ไหม
อ่ะ
ไม่สะดวก
มันก็ตัวเดียวกันกับเบอร์โทร
ครับ
อ่าติดตาม
ค่ะ
อ่ะ
อ่าถ้างั้นฝาก
ทางช่องบ่าวสารเพชรแก่นก็ได้
บ่สะดวกก็ให้
ติดตามทางช่อง
เนาะค่ะเนาะ
ก็
ทางเลย
ค่ะ
คอมเมนต์มาถามส่วนตัวเอาเนาะ
ค่ะ
จ้า
อ่ะคอมเมนต์มาถามส่วนตัวเอาก็จะตอบเป็นส่วนตัวไป
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะตะกรุดเหล็กไหลนะคะ
เพราะว่า
สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ